สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพรีวิวนะครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็มีศึกฟุตบอลถ้วย FA คัพด้วยนะครับ มากันที่คู่แรกครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับพบกับอาร์เซนอลที่เป็นทีมเยือนนะครับ ซึ่งเรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์แล้วก็เรื่องของตารางคะแนนกันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่4นะครับส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยก่อนแข่งรั้งอยู่อันดับที่9นะก็ผลงานภาพรวมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์นะฮะ ฝั่งของวิลล่าก่อน มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ จะมีแอชลีย์ยังนะครับแบ็กซ้ายผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสนะครับ เซนเตอร์เนี่ยมี มิงแล้วก็เฮาส์นะฮะส่วนแบ็คขวาเป็นแคสนะครับ แล้วก็ กลาง3คนเนี่ยเป็นแรมซี่ลุยแล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับเป็น มิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเป็นคูตินโญ่หน้าคู่เป็นวัสกินแล้วก็แดนนี่อิงนะครับซึ่งผลงานภาพรวม ของวิลล่าเนี่ยก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับแล้วก็นักเตะใหม่อย่างแชมเบอร์ ลูกาดีนคูตินโญ่เนี่ยสามารถปรับตัวได้แล้วก็ ยกระดับทีมได้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุด จะบุกไปพ่ายต่อเวสต์แฮมเนี่ยแต่ว่าภาพรวมพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ ไม่ได้เป็นรองอ่ะในเกมล่าสุดนะครับมีโอกาสการทำประตูที่ดีกว่าด้วยนะฮะ นี่ก็คือเรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์นะครับส่วน ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ก็มีลากาเซตเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับมีซาก้า เป็นปีกขวาเรนการ์ดมิดฟิลด์ตัวรุก มาร์ติเนลลี่ปีกซ้ายนะครับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นปาเต้นะครับ จับคู่กับชาก้านะครับสี่แนวรับก็เป็นเทนนี่กราเบียลนะครับแล้วก็เป็นไวท์แบ็คขวาเป็นซัวเรสนะครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นแรมสเดลนะฮะ ระบบ 4-2-3-1 ตามการคาดการณ์นะครับ ภาพรวมของอาร์เซนอลเนี่ยก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของโควต้า คว้าโควต้าฟุตบอลทั่วยุโรปนะก็มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็ผลงาน7นัดหลังเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้ก็ตามนะฮะแต่ว่า ภาพรวมเนี่ยเขาอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ทีนี้เรามาดูสถิติกันแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับก็ สถิติแบบเต็มๆเนี่ยที่มีการเคาะกันออกมานะครับก็คือ สถิติการพบกันล่าสุดนะครับ อาร์เซนอลชนะ2ครับเสมอ0แล้วก็วิลล่าชนะ3โอ้โหถือว่าวิลล่า ฟอร์มนัดหลังเนี่ยดีกว่านะฮะในการเจอกันเนี่ย5เกม6เกมเนี่ยนะครับนะ ส่วนสถิติพบกันในบ้านของวิลล่าเนี่ย วิลล่าชนะไป2นะครับแล้วก็แพ้3ครั้งนะฮะ โดยเฉพาะไอ้2เกมที่ชนะเนี่ยเพิ่งเจอกันในปี64แล้วก็63ครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบนานจนเกินไปนะฮะที่แพ้เนี่ยต้องย้อนไปปี58 57นะครับ3เกมรวดเลยนะติดต่อกันนะครับ ก็ถือว่าสถิติวิลล่าพบกับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ธรรมดานะผลงาน พบกันล่าสุดนะครับ ขณะที่ฟอร์มอื่นนะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งคู่ วิลล่าเนี่ยนะครับก็ชนะมา3เสมอ0แพ้3นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า5เกม6เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับชนะ5แพ้1ครั้งซึ่งเป็นการแพ้ต่อลิเวอร์พูลเป็นทีมแบบตัวเต็งแชมป์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แบบไม่ได้มีผลเสียอะไรนะ มันก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ย ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยผลงาน6นัดหลังเนี่ยดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีการชนะทั้งเลสเตอร์วัตฟอร์ดวูฟเบรนท์ฟอร์ด วูฟแฮมตันอีกนะครับ แล้วก็ฟอร์มอื่นนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของวิลล่าเนี่ยก็ชนะ1เสมอ2แพ้2ครับถือว่า5นัดหลังฟอร์มการเล่นในบ้านของวิลล่าไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการแบ่งแต้มนะครับแล้วก็แพ้ไปแต่ว่าโอเคอยู่ที่แบ่งแต้มกันได้นะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเตะในบ้านมันต้องดีกว่านี้ถูกไหมครับ ส่วนผลงานเล่นนอกบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าโอเคนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ แล้วก็แมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ไปเยือนชนะวัตฟอร์ดได้แล้วก็ย้อนไปอีก ไปเยือนชนะวูฟแฮมตันได้ถือว่าผลงานนอกบ้านของ อาร์เซนอลไม่ได้เลวร้ายนะฮะอ่ะ นี่คือสถิติครับ ที่น่าสนใจนะครับส่วน เรื่องของปัญหานักเตะ ก็ฝั่งอาร์เซนอลค่อนข้าง full ครับอาจจะมี โทมิยาสุที่มีอาการบาดเจ็บต้องรอ เช็คสภาพร่างกายนะครับส่วนทางวิลล่าเนี่ยมี2คนนะครับก็คือนาคัมบ้าแล้วก็ลูก้าดีนนะ ที่อาจจะต้องรอเช็คหน่อยนะครับ ทีนี้ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมยังมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแบบ ร้อนแรงเลยนะฮะ ผมว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยได้ ในเกมวันนี้อาจจะไม่ขาดนะครับในมุมมองผมนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบรครับพบกับเชลซีนะครับมิดเดิลสโบรเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนเชลซีเป็นทีมเยือนนะในศึก FA คัพนะครับบอลถ้วย อ่ะเรื่องของความพร้อมกันหน่อยนะครับความพร้อมมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ความพร้อมเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของนักเตะ ความพร้อมนักเตะนะก็ เชลซีเนี่ยอาจจะต้องเช็คฟิตคริสเตนเซนนะครับคอลัมฮัสสันโอดอยแล้วก็ลิสเจมส่วนเบนชีเวลเนี่ยก็น่าจะได้รับบาดเจ็บกันไปนะครับไม่น่าจะพร้อมอ่ะนะครับ ส่วนทางมิดเดิลสโบรมีนักเตะก็คือตำแหน่งกองหน้าเนี่ย ต้องเช็คความฟิต1คนนะครับ ก็ค่อนข้าง full มากกว่าทางเชลซีนะฮะ ส่วน11ตัวจริงนะครับฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกัน 3-5-2 นะครับก็จะมีพวก ทาวิเนียนะครับโบโดกันนะโคนารี่นะพวกแบบ ครูกส์อย่างเงี้ยนะครับฟราย เพดดี้แม็กแนอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบตัวหลักเนี่ยน่าจะลงพร้อมกันหมดนะครับส่วนเชลซีเนี่ยนะครับในระบบ 3-4-3 นะครับก็จะมีซา มีรูดิเกอร์มีอลิซาบาซาก้านะครับมี ชาโดบานะครับเป็นเซนเตอร์3คนแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอารอนโซนะครับส่วนวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นอัสปิริโกต้านะครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยเป็นซาอูเยเกสนะครับจอร์จินโย แล้วก็หน้า3คนเนี่ยเป็นเมสันเมาส์ติโมเวเนอร์แล้วก็ฮาคิมเซเยกนะฮะ ระบบประมาณนี้ครับตามการคาดการณ์ ส่วนผลงานหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยออกมาอย่างไรกันบ้าง สถิติการพบเจอกันล่าสุดนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยชนะ0นะครับมิดเดิลสโบรชนะ0เสมอ0นะครับส่วนใหญ่เชลซีเนี่ย ชนะ3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เกมเหย้าเกมเยือนเนี่ยนะครับ สถิติในบ้านของมิดเดิลสโบรก็แพ้เชลซี2เกมติดนะครับถือว่าไม่ดีอ่ะในการเจอเชลซีมันก็เห็นความห่างชั้นอยู่แล้วนะครับในคู่นี้นะ แล้วก็ผลงานการเล่นล่าสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยนะฮะ ทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนมิดเดิลสโบรครับก็ ชนะมา2เสมอ2แพ้2นะครับส่วนเชลซีเนี่ยชนะ5เสมอ1แพ้0ครับผลงานดีนะฮะไม่แพ้ใครเลยนะ6เกมหลังสุดเนี่ยก็คือแย่สุดก็คือเสมอแต่ว่ามันเป็นศึกลีกคัพที่พบกับลิเวอร์พูลแต่ว่าศึกอื่นๆเนี่ยคือชนะหมดเลยครับ5เกมรวดอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีจริงๆสำหรับเชลซีนะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านแล้วก็นอกบ้านของทั้งคู่นะครับมิดเดิลสโบรก่อนในบ้านก็ชนะ4เสมอ1แพ้0โอ้โหถือว่าแน่นนะฟอร์มในบ้านถือว่าแน่นนะครับสำหรับมิดเดิลสโบรเนี่ยนะฮะไม่แพ้ใครเลย ส่วนเชลซีผลงานนอกบ้านก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ชนะ5เสมอ0แพ้0นะครับ ถือว่าชนะรวดเดียวเลยครับ5เกม แต่ผมมองว่ายังไงมิดเดิลสโบรก็เอาไม่อยู่อ่ะสำหรับช่วงนี้สำหรับเชลซีนะครับกำลังคึกเลยชนะรวดนะครับทั้งบอลในลีกด้วยบอลถ้วยอื่นๆด้วยแล้วก็ในศึกเอฟเอคัพเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะปล่อยเขาก็น่าจะเอาด้วยแหละนะครับ ก็น่าจะเอาไม่อยู่ครับถึงแม้ว่ามิดเดิลสโบรเนี่ย จากสถิติไม่แพ้ใครเหมือนกัน การเล่นในบ้านนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะยันอยู่ กับการเจอทีมใหญ่อย่างเชลซีนะครับโอเค แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมมองไปที่ ผู้จัดการทีมอย่างคริสไวเดอร์นะฮะ คือคริสไวเดอร์แกเป็นคนที่ มีประสบการณ์นะครับกับลีกสูงสุด แล้วก็น่าจะรับมือกันได้กับการเจอเชลซีนะน่าจะต่อกรค่อนข้างมัน นะครับในคู่นี้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือ2คู่ที่เอามาพูดคุยกันมาพรีวิวกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับคู่แอสตันวิลล่าพบกับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ศึก FA คัพนะครับคู่ระหว่างมิดเดิลสโบรช์พบกับทางเชลซีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ